ผืนป่าที่เปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความหวัง ความสุขของทุกสรรพชีวิต ในพื้นที่สีเขียวอันอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน เลอตอ ย้อนกลับไปในอดีต พื้นที่บนเขาสูงชันในตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากแห่งนี้ มีแต่ความแห้งแล้ง กันดาร ขาดแคลน ทั้งสภาพแวดล้อมในพื้นที่และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน พื้นที่นี้มีการบุกรุกป่า ขยายพื้นที่เพื่อปลูกข้าวโพด ป่าไม้ค่อยๆลดหายกลายเป็นพื้นที่เขาหัวโล้น อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบปลูกฝิ่นแหล่งใหญ่ของประเทศ
พื้นที่ที่นี่มันเป็นอดีตที่ปลูกฟรี
พอปีห้าเก้าก็ปลายปีอะครับ ก็มีโครงการหลวงเข้ามาสำรวจที่ว่าจะตั้งเป็นโครงการหลวงแบบเต็มเต็มตัวครับ หลังจากนั้นมาก็ปัญหาไร่ฝิ่นมันก็ค่อยๆหายไป
ซึ่งที่เนี่ยเดิมจะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกฝิ่นแล้วก็พื้นที่ทุรกันดารไม่มีถนนไฟฟ้านะครับ
คงไม่มีใครนึกฝันว่าอีกเกือบสิบปีต่อมา พื้นที่แห่งนี้จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นดินแดนแห่งความสุข ความหวัง ฟื้นคืนชีวิตกลับมาเป็นพื้นที่สีเขียวอันอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง จากการที่มูลนิธิโครงการหลวงได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่
ในส่วนของการทำงานของโครงการหลวงนะครับก็จะเน้นการพัฒนาอยู่สามรูปแบบครับสามด้านก็คือด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะครับในส่วนของด้านเศรษฐกิจนะครับเราก็นำพืชทางเลือกด้านการเกษตรครับมาผลิตในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแต่ละที่พยายามสร้างเรื่องของคุณภาพแล้วก็การันตีเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นอันดับแรกซึ่งสุดท้ายเนี่ยด้านเศรษฐกิจก็จะตอบโจทย์เรื่องของรายได้ครัวเรือนของเกษตรกรที่เราไปส่งเสริมอาชีพการพัฒนาด้านสังคมเนี่ยเราก็พยายามจะพัฒนากลุ่มคนที่อยู่ในสังคมนั้นๆในพื้นที่ของโครงการหลวงให้มีความเข้มแข็งให้เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งซึ่งในมุมของการพัฒนาเนี่ยเราเล่นตั้งแต่เยาวชนนะครับแล้วก็กลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้นำชุมชนซึ่งกลุ่มเนี้ยพอเราพัฒนาหลายๆด้านร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาร่วมกันนะครับก็จะทำให้กลุ่มพวกนี้สามารถรวมกลุ่มกันได้แล้วก็สร้างเป็นชุมชนเข้มแข็งเพื่อเกิดความยั่งยืนของชุมชนนั้นๆครับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็เราสร้างความตระหนักเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวซึ่งตอนนี้เราพยายามจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในส่วนที่ ใช้ด้านเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือในการปลูกพืชเช่นไม้ผลนะครับจากที่เป็นป่าหัวโล้นอยู่เนี่ยเราก็มีการนำเรื่องของไม้ผล เช่นอะโวคาโดแมคคาเดเมียพลับ หรือแม้กระทั่งกาแฟนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาส่งเสริมและรักษาทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นะครับในขณะเดียวกันคู่ขนานเรื่องของน้ำเราก็ทำเรื่องของฝายนะครับเรื่องของฝายกักเก็บชะลอน้ำเพื่อให้สร้างความชุ่มชื้นทั้งหมดทั้งมวลก็จะอยู่ในส่วนของการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะเป็นสามส่วนที่โครงการหลวงมุ่งเน้นในการพัฒนาอยู่ครับ สิ่งที่เราพยายามทำตอนนี้คือ ทำแปลงสาธิตการเรียนรู้ครับแล้วก็ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างความสำเร็จของแปลงที่อยู่ในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเองแล้วก็แปลงที่ขยายผลไปสู่ความสำเร็จเกษตรกรที่เป็นตัวอย่างหรือเกษตรกรผู้นำเกษตรกรที่นี่ก็เริ่มยอมรับในแบบนี้ครับพอมีผลผลิตปุ๊บก็ดีใจมีรายได้
ตอนนั้นลูกชายจบมัธยมปีที่หกต้องต่อมหาลัย ผมก็ลาออกจากผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ ตอนนั้นมาทุ่มเทกับงานตัวนี้ครับ ปลูกทั้งสตรอเบอรี่ทั้งผัก จนส่งแกจบอะครับ
เด็กๆที่เรามาณวันปีห้าเก้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังเป็นม.ต้นม.ปลายอยู่ปัจจุบันจบปริญญาตรีละปัจจุบันบางคนก็กลับมาทำงานใน part งานต่างๆเช่นเกษตร สาธารณสุขครูครับมีกลุ่มคนพวกนี้ที่เป็นความสำเร็จที่ไปได้ศึกษาและเรียนต่อกลับมาแล้วนะครับผู้นำชุมชนหรือแม้กระทั่งตัวราษฎรที่อยู่ในพื้นที่เองนะครับซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่งซึ่งทำให้เขาเนี่ยสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย การรักษาพยาบาลเนี่ยเข้าถึงยากปัจจุบันน่ะก็จะมีสุขศาลาโครงการหลวงเลอตอที่ตั้งอยู่ในพื้นที่รวมถึง การคมนาคมที่ไปติดต่อกับหน่วยงานราชการที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยครับก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถนนเนี่ยเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดตากและจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ดำเนินการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วรวมถึงการใช้ไฟฟ้าระบบอินเทอร์เน็ตนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็เข้าถึงเกือบทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมได้คุยกับผู้นำชุมชนและราษฎรที่อยู่ในพื้นที่รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งถ้าพวกเขามีโอกาสที่จะแสดงความจงรักภักดีได้เนี่ยทางกลุ่มผู้นำชุมชนและราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ก็พร้อมจะทำครับ
ไม่เพียงชีวิตของผู้คนในพื้นที่เท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ธรรมชาติ ป่าไม้ สายน้ำ อากาศที่บริสุทธิ์ก็กลับฟื้นคืนมา และยังประโยชน์ให้กับสรรพชีวิตในพื้นที่แห่งนี้อีกครั้ง หากถามว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา ห้า ปี สร้างผลกระทบและส่งแรงกระเพื่อมต่อไปถึงใครบ้าง ประสบการณ์ของผู้คนในพื้นที่คงจะบอกเล่าเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุด
ก็ถือว่าดีใจมากครับที่โครงการหลวงเข้ามาในในพื้นที่เรา แล้วก็มันทำให้ วิถีชีวิตของที่นี่ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปอะครับ
ชาวบ้านที่แถวนี้ที่ใกล้เคียงกันนี่ก็มาเรียนรู้ที่โครงการหลวงนี่นะครับ
เหมือนกับว่าที่นี่เป็นเป็นเป็นโรงเรียนโรงเรียนในด้านของการเกษตร พอจบจากที่นี่เขาก็จะกลับไปทำในในพื้นที่ของตัวเองแต่ละคนก็เอาไปปลูกทั้งไม้ผลทั้งผักทั้งอะไรก็จะขยายไปในที่ของตัวเองก็ได้ประสบผลสำเร็จในในระดับหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับคนดีใจ อย่างยิ่งที่ได้ร่าง โครงการนี้นะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบขอบคุณพระองค์ท่านนะครับที่ท่านมีพระเมตตา แล้วก็ให้พื้นที่เหลือต่อเป็นพื้นที่โครงการหลวง พยายามที่ว่าจะต่อยอดงานของพระองค์ท่านนะครับให้ให้มันสมบูรณ์ให้มันดียิ่งขึ้นไปครับ
องค์ความรู้เปรียบเสมือนวัคซีนที่ช่วยปกป้องชาวบ้านให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ องค์ความรู้ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอส่งต่อให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ช่วยให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้และนั่นคือการให้โดยมิได้หวังผลตอบแทนใดๆของพระองค์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานเครือสหพัฒน์